เอาลง นั่นแหละผสมอาหารวันนี้
เดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ให้มันกินไปจ้ะ กินไปจ้ะ
ใจเย็นพวกสูเยอะไหมพี่
เอาไปเลยเต็มถังไม่พอกินนี้ตามน้อยๆมันเลยฝั่ง ใต้โบสถ์ฝั่งโรงครัวไอ้ทางวัดนน เยอะๆเลย แล้วมาฝั่งหน้าโรงครัวของเราด้วย อืม เอา
ยากเจ็บปวดนะ
มาทางนี้มาทางนี้นี่มาทางนี้ อ่ะ พี่ก็จะแกะให้พี่คอยคลุกนะ
อืม
ไม่ชอบอ่ะอ่ะ นั่นแหละ มันพอแล้ว ยังไงก็ต้อง ฝั่งโบสถ์อีกด้วยฝั่งใต้ลง ไอ้ฝั่งบ้านลุงพรด้วย ฝั่ง โรงฉันวัดด้วย
ได้ยัง ได้แล้วล่ะ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไป ให้อาหารน้อง มามานี่นี่นี่มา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  มามา
ไปไป ให้มันกินดีๆพุ่นโดนสลัด แน
เอ่ ออย่าไปขู่กันเลยลูก เอา
ไม่พอหรอก
กินเวลาว่าง กินดีนะเนี่ยนี่ เวลาว่าง
มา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 เอออย่าขู่กัน
ไปกินไปกินเร็วๆไปกินเร็ว
มามา มันมากินแล้วมันเฮียผลมากินตัวเฮียผล
มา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  เร็ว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 จะจนสลัดเร็ว เอาลูกเอา มามามา เอออย่าขู่กันสิ อืม มามานี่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  มามามา มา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  เออนี่นี่เยอะแยะนี่ นี่เอา เอา เอออย่าดุกันเลยลูก เอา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  มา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  นี่นี่นี่ไอ้โยกีกินคนเดียวเหรอมึงเอา มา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  มามามาเฮ้ยเลียเลียมืออีกนี่นี่กินกินกินเข้าไปนี่นี่ มาเลียมือเลีย เอออย่า กินดีๆกินดีๆดูดูมันดูมันมาแทรกอยู่เรื่อยดู
เอาไหม
ไอ้หน้าดำมึงกัดน้องอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยน้อยใจเลยไหม
เฮ้ นั่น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 นี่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 รู้เอานี่ นี่เอานี่ไป
คือบ่กินน้ำเขาแล้วนะ โอ้แมน
จะกระเด็นไหม จะกระเด็นจะกระเด็นมาเร็ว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  ไป ก็ไปที่วัดต่อพี่น้องนะที่โรงธรรมวัดต่อครับผม นะเห็นพี่วันแกบอกว่ามีอยู่สามตัวครับตัวเล็ก ไป นั่นมาแล้วพี่น้อง ไป มา เออมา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 นั่นมาแล้วครับ มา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  มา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  มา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  นี่เลยนะพี่ มามามา ตรงไหนอีกพี่วัน
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วแต่เด็กน้อยสามตัวเนี่ย
นู่น
เป็นแห่งมันย่าน
อืม กินไปกินไปกินไป เออ ใจเย็นใจเย็นกินไปลูกกินไป หากินไป เออกินไป อืม กินไปกินไปกินไป
เอาเอาอย่างเลยนั่น คงจะหิวน่าดูนะ
ไป นั่นตัวเล็กมาแล้วพี่น้อง ตัวเล็กมาแล้ว นะครับตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กมากินแล้วพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด นั่นตัวเล็ก สี่ตัว
เราได้เวลากลับแล้วหลังจากยิง
ครับ
ตัวแล้วหกตัวเดี๋ยวเขาวิ่งหนีหาย
อืม ตัวเล็ก สี่ตัว นะครับ มา มามามานี่นี่นี่เอาเอาเอาลูกเอาไปไปนี่นี่นี่ เออ อืม มามานี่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 เอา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  เร็ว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  จุ๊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 มามามาลูกมามามาเร็ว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 มิลินเร็วมามานี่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 เร็ว เอา อันนี้มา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  มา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 เร็ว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  มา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  เร็ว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  ไม่กล้าไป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 มิลินไป ไปไป ไป ไปไป ไปไปไปลูกไป อืม นี่อันนั้นอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องนะอีกกลุ่มหนึ่ง นะ ตั้งแต่บ้านหน้าบ้านพี่สิงห์ หน้าบ้านลุงพล ใต้โรงธรรมแล้วก็มาหน้าบ้านตรงนี้ครับผม นี่ใกล้กับบ้านหน้าบ้านอาจารย์เพชรครับผม นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็มาเอาอาหารให้กับน้องๆครับผมหลังจากเราทำภารกิจเสร็จแล้ว ก็เอาอาหารให้น้องๆนะครับผมก็ใครว่างคนนั้นก็ให้นะครับผมนี่น้องนี่ก็ใครว่างก็ให้นะครับพอดีว่าอาจารย์เพชรพี่วัน ว่างแล้วก็มา มากับพี่วันมาเอาอาหารให้น้องๆนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้านพี่วันหน้าบ้านพี่สิงห์หน้าบ้านลุงพลแล้วก็ ที่โรงธรรมแล้วก็มาหน้าบ้านอาจารย์เพชรนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ subscribe อาจารย์เพชรด้วยนะครับผม นะครับผมใครที่ดูคลิปอาจารย์เพชรก็ให้มีความสุขและความเจริญอายุวรรณะสุขะพละนะครับใครดูคลิปอาจารย์เพชรจนจบขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาขอให้บารมีหลวงปู่สวงหลวงปู่ทวดปู่เจียมคุ้มครองพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะก็โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ น้องดำ